ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ของน้าจอนครับผม เราไปดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับหนึ่งครับ มี เก้าสิบเอ็ด คะแนนครับ แข่งไป สี่สิบสอง นัด ชนะไป ยี่สิบเจ็ด เสมอ สิบ แพ้ไป ห้า เกม ส่วนเบอร์ลี่ครับตามมาที่สอง อ่า ตอนนี้กำลังชิงกันระหว่างเบอร์ลี่กับลีดยูไนเต็ดนะฮะ ก็คะแนนไล่กันมาเลยครับ รวมถึงเราด้วย ถ้าเราแพ้เนี่ย เบอร์ลี่มีสิทธิ์ขึ้นมาได้นะฮะ อีกทีมหนึ่งก็น่าจับตามองครับ อย่างเชฟวิลครับ มี แปดสิบ คะแนน อาจจะตีตื้นขึ้นมาก็ได้นะฮะ ทำยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้ลงไปเล่น เพย์ออฟ นะครับ เนื่องจากมีเสี่ยง มันเสี่ยงครับที่จะแพ้นะครับ ซึ่งผมนะครับก็ไปเล่นมานะครับ ไปแอบเล่นมานิดหน่อยครับผม อ่า มีเกมที่เจอกับทางด้านของ West Bromwich Albion นะครับ ที่เปิดบ้านแพ้ไป สองหนึ่ง ครับ แล้วก็มาเจอกับ Norwich นะครับ ทำได้แค่เสมอ หลังจากนั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวอนซี ก็แพ้ไปครับ สอง ประตูต่อสาม เพราะฉะนั้นครับเราเหลือแมตช์อยู่ สี่ แมตช์ครับ ซึ่งเราจะต้องทำผลงานให้ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากลงไป เพย์ออฟ แน่นอน แมตช์ต่อมาครับเราจะไปเยือนทางด้านของ Bristol City นะครับ อันดับที่ สิบแปด เอ่อ นักเตะน่าจับตามองก็คนเดียวครับ ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ แล้วก็ ห้า นัดหลังสุดนี้ชนะแค่แมตช์เดียว เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง ทางด้านตัวผู้เล่นวันนี้เราก็จะจัดชุดใหญ่ครับ ฟูลทีมเลยครับ เพื่อไม่เสี่ยงต่อการแพ้นะฮะ ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ เริ่มเกมครับ ทีมเขาเนี่ยต่อบอลกันดีเนี่ย โอ้โห ดู ดูมันเล่น ทีมโดนไหม ไม่โดน
Thanks, Derek. The way they've played away from home. They don't just sit back and wait for things to happen.
อ้าวพลาดเอง
They take the game by the scruff of the neck, and they'll try and do that again today.
เรา ต้อง รีบไล่บอลเลยครับโอ้โห
I'm sure of that.
สิบสอง นาทีเราไม่ได้บอลเลย โอเค เอามาที่โจเบลลิงแฮม ต่อมาที่บราวน์ บราวน์กระชากไป บราวน์ตัดไปที่คอนนารีแล้วเบลลิงแฮมยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห อย่างสวยครับ ทำกันลูกนี้ มา นี่ชกธงไปหนึ่งทีฮะ หืม ดูจังหวะทำชิ่งครับ ปึ๊บ ตบเข้าในแล้ว เปิดออกมาที่เบลลิงแฮมแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ชกไปหนึ่งที โอ้ย ทิมได้ โอเค มองเห็น คอนนารีไหล โอ้โห โดน จิ้ม โอเค เอาคืนมาได้ บราวน์ เอาที่อัลเบอร์ซาเมต ซาเมตจ่ายก็ไม่ดีครับ ลูกนี้โดนตัดได้ โอ้ ดูมันสับครับ จิ้ม นี่ โอเค โอ้โห เราครองบอลได้น้อยมากครับ อื้อหือ ยังไง โดนยิง โอเค ยังแพ็กกันแน่นครับ โอ้โห ดูมันพิ้วเหลือเกิน โอ้โห จิ้ม อื้อ สวย อาเวโรขึ้นมาที่ซาเมต ซาเมตออกมาที่โฮป โฮปเข้าในมาที่ โจ๊บ โจ๊บออกมาที่บราวน์ เวก้าครับ เวก้า เซอร์คิน ตัวโล่งแล้ว โอ้โห ยัดเข้าไปตรงๆเลยครับ อ่า ยิงออกไปครับ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ เรานำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม จิ้ม โอ้ย จิ้มไม่โดน โอเค อาเวโร ชีเวโรอีกครั้งหนึ่ง อะไรมาที่โจ๊บ จบ สวยครับ แล้วไหลที่บราวน์ บราวน์ยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห ยังสวยครับ ทำกันดีอีกแล้วครับลูกนี้ จังหวะนี้เสาแรก สวยๆไปเลยครับ บราวน์ โคตรคมครับ โอเค เปิดเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เพซิซันออกมาคว้าไว้ได้ บอลอยู่ที่โจเบลลิงแฮม โจแทงออกไปที่เวก้า เวก้าตัดเข้าได้ เวก้าโดนนิดนึงแล้วก็เข้าทางของโจบยิงลูกนี้โอ้โห ยังเซฟครับ
Fifteen minutes left for play.
ตัดได้ครับที่ซาเมตโอเค ซาเมตแทงมาที่คอนนอรี่ คอนนอรี่จับได้ขอปั่นดูลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟทันครับซันเดอร์แลนด์มีการขยับตัวครับเปลี่ยนเลยครับสี่คนรวดเดียวนะเอาตัวเล่นบ่อยๆเนี่ยไปพักบ้างครับบราวน์เปิดเข้ามาออกมาที่บราวน์อีกครั้งหนึ่งบราวน์เปิดจานแฮนครับลูกนี้เปิดเข้ามาเสาสองโดนเคลียร์ออกไป โอ้โห เร็วเกิน อู้โดนยิงเนี่ย ยังเหนียวครับ เพเทอร์สัน เคลียร์ อ้าว เอาหมดเวลาครับ โอ้โห เราบุกมาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ อ่า นะครับ โค้ชจอห์น ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับ
Force their opponents to pass into his foot.
โอ้ย ไม่ดีสิ เพิ่งไปแพ้มา
They break with pace and precision, and that's what happened again today.
กลับมาชนะได้แล้วนะฮะ เอาละครับ มาดูสถิติของคอนนารีครับ แอสซิสต์ไป สิบสี่ ครั้งลงไป สามสิบสอง เกม แล้วก็เรตติ้งอยู่ที่ แปดจุดสอง ครับ แล้วก็ยิงไป ยี่สิบ ประตู สุดยอดเลยครับ แล้วก็โจ๊บเบลลิงแฮมครับ ได้รับผู้เล่นยอดเยี่ยมครับ ในแมตช์ที่เจอกับ อ่า บริสตอลซิตี้ครับ โอ้โห สามทีมครับ ที่แย่งอันดับหนึ่งกันตอนนี้มีซันเดอร์แลนด์ครับ เบอร์ลี่ แล้วก็ลีดยูไนเต็ด อื้อหือ ใครจะได้ขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเราแพ้อีกสักสองเกมเนี่ยโดนแซงแน่นอน เอาละครับ แมตช์ต่อมาครับ เราก็จะไปเจอทางด้านของ แบล็กเบิร์น ครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ครับผม ตัวผู้เล่นของเรานี่กรอบแล้วนะฮะ ต้องเปลี่ยนกันบ้าง กินลงมา ออนไลน์ แล้วก็น้องชิล กองหน้าก็จะเป็น เพสลีย์ครับ ศูนย์หน้าตัวใหม่ ฝั่งซ้าย ผมอยากจะให้ โอชิเช่ครับลงมา ก็ ก็ประมาณนี้ครับผม ไปลุยกันเลยครับ เริ่มเกมครับ แบล็กเบิร์นนี่ก็ไม่ได้ไปเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ย นานแล้วเหมือนกันนะ อเวโรเปิดเข้าไปติด บอลอยู่ที่โฮปยังอยู่ที่ แล้วก็ไหลมาที่บราวน์ อังกฤษ เข้ามาให้บราวน์ แล้วจูเบลลิงแฮมยิงก็ติดครับลูกนี้ แคสเวล คืนไปตั้งกันใหม่ครับ เอาจ่ายพลาดเหรอ เพสลีย์ เพสลีย์ โอ้โห จับยาวครับ เพสลีย์ โอ้โห ดูครับ โดนสวนกลับจังหวะนี้ ยังไง จะไปไหม โอ้โห มันเข้า มันเข้ากลางได้ชิลมาก โอ้โห พลิก ดูมันพลิกแล้วโดนยิง โอ้โห สามตัวเราเซฟได้ครับ เหนียวอยู่เด้อ เอาสิ อ้าว เราออกไปที่โอชิเช่ครับ มาทางซ้ายแล้วตัดเข้าในมาที่เพสลีย์ เพสลีย์ขอยิง โอ้โห ยังโดนเซฟ เอา จ่ายไม่ดีแล้วโดนซ้ำเรียบร้อย โอ้โห อะไรครับนี่มาแบบงงๆ <laughs> จ่ายกันพลาดเองครับ อเวโรยิงไม่เหลือครับผม อื้อหือ นึกว่าจะสกัดไปแล้วครับ แต่ว่าจ่ายคืน เนี่ยโดนซ้ำเลยครับ ไม่เหลือครับลูกนี้ อื้อ อัดเต็มที่เลยครับ อาเวโร โอ้โห โอ้มันเอาไม่อยู่จริงๆครับ ยังไง ตัดมาแล้วล้ำไปจาน ล้ำเปล่าไม่ล้ำครับ โอ้โห ล้ำหน้าครับจังหวะนี้กรรมการชูแล้วเอ้า ไม่ใช่เหรอโอ้โหเกือบโดน อ๋อเราไปฟาวแต่ว่า มันเลือกที่จะเล่นต่อครับแม่
Opened up his body, didn't make the right contact.
เกือบ โดนเลยครับลูกนี้ <laughs> แต่ก็ยังติดครับ ซาเมดออกมาที่บราวน์ บราวน์มองเห็นเพสลีย์โอ้โหล้ำหน้าครับลูกนี้ โอเค โอซิเช่ครับ โอซิเช่จี้เข้ามา จี้แล้วตัดตัดแล้วลองปั่นดูโอ้โหไม่ผ่านครับ มาต่อที่ครึ่งหลังครับ เปิดเข้ามา ทุบเคลียร์ไปได้ อาเวโรตัดได้ครับ ออกมาที่เพสลีย์ เพสลีย์มองเห็นตัวไกลอย่างโอซิเช่ โอซิเช่จี้ครับ จี้อย่างเดียวจี้มาแล้วหักเข้าในแล้วลองปั่นดูก็อย่างติดเพสลีย์ซ้ำเรียบร้อยโอ้โห ยิงอย่างเหนือครับลูกนี้ ซัดเต็มคอเข้าไปที่เสาสองเลยครับ
Well, as you can see, this is a
ยิงไปติดก่อนนะครับแล้วก็เพสลีย์มาซ้ำครับ
He has so much pace on it. It's a great goal.
ดูภาพช้ากันเต็มๆครับ ยิงไปติดครับ ก็เพสลีย์ได้จังหวะก็ยัดอีกลูกนึงก็เรียบร้อยครับ เอาตัดโอเคมองเห็นเพสลีย์อยู่คนเดียวแล้วจับได้หนึ่งจังหวะยิงที่เสาสองโอ้โห โดนเซฟเฉยเลย จิ้ม และจบเกมครับ ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้าน ชนะ ทางด้านของแบล็กเบิร์นไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
It's always going to be a tough game. They now need just to look forward to the next match and make sure they continue their title charge.
ซึ่ง เราทำได้สามแต้มอีกแล้ว ครับผม เอาละครับสำหรับแมตช์ต่อไปนะครับผมก็ขอ skip นะครับเพื่อย่นเวลาการเล่นลงมานิดหนึ่งนะฮะเราจะไปเยือนทางด้านของออกฟอร์ดครับทีมอันดับยี่สิบเกมนี้ก็ ไม่ rotation ครับใส่เต็มที่เลยครับแต่ว่าเราจะ quick sim ครับ เพื่อให้เกมนั้นเร็วขึ้นครับผม โอ้โห สามหนึ่ง ครับ ชนะแบบเห็นๆ เอาละครับ แมตช์สุดท้ายครับ ตอนนี้เรา ลังอันดับหนึ่งครับผม โอ้โห มีหนึ่งร้อยคะแนนเป๊ะๆนะฮะ ถึงแม้เราจะแพ้นัดนี้เราก็ยังเป็นแชมป์นะครับ แล้วก็เสมอก็ยังเป็นแชมป์ สรุป ยังไงก็ได้ครับเกมนี้ แต่ที่แน่เราต้องเป็นแชมป์เท่านั้น แล้วก็มาดูครับ เซอร์ไพรส์ครับ ลีดยูไนเต็ดแซงทางด้านของเบอร์ลี่มาได้ครับ ตอนนี้มีซันเดอร์แลนด์ครับกับลีดยูไนเต็ดครับที่ยืนยันแล้วครับที่จะไปเล่นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ส่วนเบอร์ลี่ครับต้องไปเพย์ออฟนะฮะ อืม ขอให้สู้ๆนะครับเบอร์ลี่ ในเกมนี้ครับใส่เต็มที่ครับผมไม่มีกั๊ก ไปลุยกันเลยครับผม เอาละฮะ พวกเขารอคอยเวลานี้มานานแสนนานครับ ที่จะได้ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย นะครับ มาเริ่มเกมกันเลย โดยเราไล่สุดเกินครับ <laughs> จึงต้องได้คืนหลังไปเลย จัน อ้าวจ่ายติด แต่ว่า ลูกนี้มาสวยแล้วให้ไปที่เวก้าเรียบร้อยครับ โอ้โห พลาดกันเองครับ ควีนสปาร์คเรนเจอร์ครับ พลาดกันเอง ต้องโดนลงโทษนะฮะ โอ้โห คอนนารีนั้นแย่มาได้พอดีเลยครับ สุดเหยียดครับลูกนี้ ดูมัน วนอยู่นั่นแหละ มันจะบุกก็ไม่บุกเนี่ย ยังไง จิ้มได้ไหม โอเค พอเขาพลาดก็ กลายเป็นเราครับที่ต้องทำให้ดี แล้วยกไปที่เบลลิงแฮม โอ้โห โอ้ อะไรไปที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮม อยากลองยิงอีก <laughs> เคยยิงไกลได้อะบราวน์ขอปั่นอีก โอ้โห เข้ามือครับ ออกมา จบ อาเวโรเปิด อือหือคอนนารีลำหน้าครับ โอ้โห แทงออกมา โอ้โห จิ้มได้เนี่ย แม็กแพมโคตรโหด อยากต่อสัญญาเลยครับ แต่ว่าไม่มีตังค์ครับตอนนี้ เฮ้ย คอนนารีทำดีครับ คอนนารีขอยิง โอ้โห โดนเซฟ พาว ดัน ดันหน้า ดันทุลังครับ นั่นนะฮะ เสียบอลอีกแล้วครับ แล้วจ่ายมาลูกดีของบราวน์แล้วบราวน์ยิง โอ้โห สเต็ป โดนตัดได้ครับ ดีมากครับเซอร์คิน และ กรรมการครับ เป่าจบครึ่งแรกครับ เรานำอยู่ที่ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เวก้า ยกออกไปที่เวก้าอีกครั้งหนึ่ง เวก้าเร็วกว่า เอาจาน ใจเย็น เวก้าเปิด โอ้โห ล้ำหน้าละมั้ง <laughs> โอ้โห ไม่ต้องไปเถียงเขา ยังไง เข้านายไปครับ เอาพลาดเองครับ โอ้โห ก่อนนารียิงเรียบร้อย ขอบคุณครับ ขอบคุณ
That's a big moment. They can't let it slip now, surely.
สุดสวยครับลูกนี้
Well, here's the replay.
ดูฮะ
Sometimes when you've been pressed high up the field, you have to go back
ปึ๊บไปที่เสาสอง
and not play out through the thirds. And that's what they tried to do here. They had their pocket picked, and suddenly
จ่ายอย่าง สวยครับ
find the ball in the back of the net.
แล้วก็ยิงอย่างสวยเหมือนกัน นี่ครับ ยิงเลียดๆไปที่เสาสอง อ้าว ตัดครับลูกนี้ ทันไหม โอ้ เอ้า โอ้สาตัดได้ บราวน์ไปที่เซอร์คินครับ เซอร์คิน
On to Bellingham.
ออกไปที่อเวโร
Opportunity here.
เปิดเข้าในมา อือหือ เปิดมา เฮ้ยโอ้ย ตัดได้ไหมโอเค ตัดได้
The other venues.
เริ่มกันใหม่ที่เวล เวลแทงมาที่คอนนารี คอนนารีขอลองยิงไกล โอ้โห เกือบเป็นประตูครับ
This looks completely dominated the game,
อืม
and the front flank movement has been excellent.
เวล โอ้โห บราวน์ขอยิงก็ โอ้ เอ้า เอาขาเซฟ <laughs> โอ้โหผู้รักษาประตูบั๊กหรือเปล่าเนี่ย
Right, let's send it over to Alex Scott because, Alex, there's been a goal in the Norwich game.
จิ้ม โอ้โห จิ้มไม่ดี โอเคครับ พลาดกันเองครับ แล้วก็คอนอรี่ไหลคืนมาที่เวลแปรเข้าประตูเน้นๆครับ สามศูนย์ครับผม
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box,
เนี่ย
and then he shows a lovely over the
ตัดมาแล้วก็แปรเรียบร้อย
off.
ครับ
That's a good goal.
ปล่อยเข้ามา
To pick out a teammate.
อือ โอเค จับสบาย โยนออกมา ที่คอนอรี่ครับ เร็วเหลือเกิน เร็วไม่พอ เอาโดนสไลด์ล้มลงไป กรรมการเป่าหยุดเกมครับ จบเกม
Had an academic quality about it.
โอ้โห
Everyone here, including the players, just waiting for the moment when they can celebrate their accomplishments.
พวกเขาทำได้ครับ ซันเดอร์แลนด์
The trophy will soon be theirs.
แชมป์เป็นของพวก เขาครับ
Well, it's been a long wait, but it's worth it. Celebrating in front of their own fans. They've been excellent this season. They fully deserve to be the champions.
And that is a vivid picture of what we associate with this group of players.
เดิน ขึ้นรับถ้วย ที่พวกเขา
It's all about the team ethic.
รอคอยมานาน
You can see what it means to this tight-knit team.
เอาละฮะ
Real solidarity.
โอ้โห และแชมป์ครับเป็นของทางด้าน ซันเดอร์แลนด์ครับผม แหมรอคอยมานานเหลือเกินครับที่จะได้ไปเล่นพรีเมียร์ลีก ชมบรรยากาศกันให้ สมใจครับ
And now the players get to relax a bit and enjoy having the pictures taken.
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they? Certainly ones to show the grandchildren.
โอ้ ประกาศ รางวัลอะไร Player of the Year ครับ เป็นใครครับปีนี้ เอาคอนโนลี่ได้ เฮ้ย โอ้โห เป็นนักเตะที่ ไม่ได้เล่นยุโรปนะ แต่ทำไมมึงได้วะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห กองจับที่โค้ชจอนเลยครับ อื้อหือ งงเลยครับ เฮ้ย มันได้ได้ไงวะ โอ้โห อือหืออ๋อ ของซีซั่น ก็คือ ในซีซั่นนี้ของ เอ่อ อ่า แชมเปี้ยนชิพ อ๋อ นึกว่า รับแบบ รางวัลใหญ่ เค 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 แต่ก็ถือว่าใหญ่ครับ เอาละครับ part นี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็พาโค้ชจอนมาตัดผมครับ ต้อนรับที่เราจะไปเล่นพรีเมียร์ลีกนะฮะ เราจะลากันไปด้วยฉากฉลองแชมป์ครับผม ไว้เจอกันทุกวันที่ว่างครับ สวัสดีครับ